ให้สามีเดือน 3,000 ยอมทำทุกอย่างเพื่อลูก เปิดบ้าน ยุ้ย จีรนันท์ อายุ 21 ต้องทำงานเลี้ยงดูครอบครัว 30 ชีวิต ยุ้ยควงทันสามี เผยเรื่องตังว่าทำงานได้ตังเท่าไหร่ไม่เคยรู้ เพราะค่าตัวโอนให้ยุ้ยหมด โดยให้ตังยุ้ยหมด ตั้งแต่เป็นแฟนแล้ว เพราะเป็นคนไม่ค่อยใช้ ถ้ามีเยอะใช้หมด ยุ้ยเล่าว่ามีวันหนึ่งให้ตังไป10,000เอาไปเลี้ยงน้องหมด แถมไม่พอยุ้ยต้องโอนไปให้เพิ่มอีก เพราะเขาเป็นคนหน้าใหญ่ ยุ้ยไม่เคยบอกให้เขาเอาตังให้ยุ้ย แต่เหมือนเขารู้ว่าเขาเก็บเงินไม่อยู่ คบกันก็ต้องสร้างอนาคต อยากได้บ้าน อยากได้ที่ต้องมีตังค์ทันยอมรับ บางทีเล่นละครยังไม่ทันจบเรื่อง ได้ตังมาหมดแล้ว ชอบติดเลี้ยงคนโน้นคนนี้ ยุ้ยก็ให้ตังเป็นอาทิตย์ 2-3 พัน ให้ตลอด บางทีใช้ไม่หมดก็คืน จ่ายแค่ค่าน้ำมัน ไม่ได้ใช้อะไร ยุ้ยเสริมว่าให้เยอะเขาก็ไม่เอา ความกตัญญูนางเอกสาวยุ้ยเผยว่าบ้านที่สระบุรีดูแลครอบครัวเกือบ 20 คน ส่วนบ้านที่กรุงเทพเกือบ 10 คน ยุ้ยก็ดูแลหมด ตอนนี้ก็เปิดร้านอาหารให้ช่วยกันดูแล ช่วยกันบริหาร ท่านเผยว่ารู้ตั้งแต่แรกว่ายุ้ยกตัญญูรักยาย รักครอบครัวมาก เรารักเขาคนเดียวไม่ได้ ต้องรักพี่น้องเขาด้วย จะเลิกรับละครแล้วหลายคนตกใจ คิดว่าจะลาออกจากวงการแล้ว จริงๆยังไม่ได้ลาออกตอนนี้ ขอเบรกแป๊บหนึ่ง ตั้งใจอยากจะมีน้องค่ะ คิดว่างานที่เราทำมันค่อนข้างหนัก ยุ้ยเป็นผู้หญิงที่ทำงานหนักมา 20 กว่าปี ไม่เคยพักเลย ละครแต่ละเรื่องที่ได้รับหนักมาก ไม่ดราม่าก็ร้าย กรีดร้องบูก็หนัก ร้องไห้ก็ร้องไห้หนัก เคยคุยกับคุณหมอ ถ้ายังทำงานหนักแบบนี้ มีลูกไม่ได้แน่นอน จริงๆที่ตั้งใจ เพราะอายุเยอะแล้วแหละ ถ้าช้ากว่านี้มีลูกไม่ได้แน่นอน ตั้งใจให้เวลากับเขาสักปีนี้เต็มๆ ว่าจะมีน้อง คุณสามีไม่ได้รับด้วยเหมือนกัน คุยกันค่ะ เขาบอกว่าในเมื่อเราเองเสียสละ ถ้ายุ้ยตั้งใจดูแลตัวเอง เขาก็ต้องดูแลตัวเองด้วยเช่นกัน เลยคุยกันว่าเราสองคนปีนี้จะตั้งใจพักผ่อน พากันไปเที่ยว ตอนนี้เที่ยวทุกเดือนเลย เที่ยวกันให้สบายที่สุด ให้ผ่อนคลายที่สุด ตั้งใจจะมีน้องกันจริงๆ แพลนจะใช้ธรรมชาติมาบ้างแล้วค่ะ แต่ยังไม่สำเร็จ แต่งมาจะ 4 ปีเต็ม